ผิดค่ะ
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
ผิดครับ
ผิดค่ะ
ถูกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชมัยพรฉายา เป็นนิสิตหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานรุ่นรุ่นที่ หก ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลินลาลิลนานิน ชื่อเล่นชื่อฮาน่าค่ะ เป็นนิสิตหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลรุ่นที่ หก ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเกษรินหอมฉุนนะคะ ชื่อเล่นชื่อยุ้ยค่ะ เป็นนิสิตหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมุทิตาเสมณี เป็นนิสิตหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลรุ่นที่ หก ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสราวุธแก่งหลวง นิสิตหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวอนิชาศรีสนอง ชื่อเล่นแอนนี่ เป็นนิสิตหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลรุ่น หก ค่ะ
ถูกค่ะ ผู้ช่วยพยาบาลมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นสามารถกู้ค่าเทอมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ผิดครับ เพราะ PN เป็นหลักสูตรเรียน หนึ่ง ปี โดยได้รับการรับรองจากสภาการพยาบาล ส่วน เอ็น เอ เป็นหลักสูตรเรียน สาม เดือนถึง หนึ่ง ปี เป็นหลักสูตรช่วยเหลือคนไข้ ดูแลเด็กและผู้สูงอายุครับ
ถูกค่ะ มหาลัยเวสเทิร์นรับน้องๆที่จบ มหก ปวช ปวส ทุกแผนการเรียนนะคะ
จริงค่ะ เรียนทฤษฎี หก เดือน แล้วก็เรียนปฏิบัติ หก เดือนค่ะ
ผิดค่ะ ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้ โดยทุกการเรียนและการฝึกงานจะมีอาจารย์คอยช่วยเหลือดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ถูกค่ะ เวสเทิร์นมีแหล่งฝึกงานรองรับไม่ต้องหางานเองค่ะ
ผิดค่ะ เพราะทำงานได้ทั้งในโรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลเอกชน และคลินิกเสริมความงามค่ะ
ถูกค่ะ มีหมวกสีขาวคล้ายพยาบาลแต่จะมีขีดสั้นขวางที่หมวกค่ะ
ผิดค่ะ เป็นตำแหน่งที่ยังต้องการและถ้าขยันรายได้ก็ดีด้วยค่ะ
ได้ความรู้ค่ะ ได้อนาคตที่ดีค่ะ
สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ในเวลาฉุกเฉินค่ะ
ได้อาชีพที่มั่นคงค่ะ
ได้นำความรู้ไปดูแลครอบครัวในอนาคตค่ะ
ได้ประกาศนียบัตรเพื่อไปต่อยอดในการทำงานครับ
ตอนนี้หลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นเปิดรับสมัครแล้วนะคะ
มีทุนการศึกษาให้กู้ยืมระหว่างเรียนแห่งเดียวในประเทศ ถ้าสนใจสามารถติดต่อช่องทางการสมัครเรียนได้ทางด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วมาเป็นครอบครัวผู้ช่วยพยาบาลด้วยกันนะคะ